สวัสดีครับคุณผู้ชมผมโย่งชายรายงานยานยนต์ วันนี้ผมสองคนมาอยู่ที่ Impact Challenger เมืองทองธานีนะครับ มาอยู่ที่งานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 41 ครับ
ซึ่งงานนี้จัดมาตั้งแต่วันที่ 29 พฤศจิกายนที่ผ่านมาไปจนถึงวันที่ 10 ธันวาคมที่จะถึงนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ครับสำหรับวันนี้เราจะพาไปชม ไฮไลท์ของบูธโตโยต้านะครับ ซึ่งเป็น บูธที่มีการจัดแสดงรถมากมายนะครับ โดยแบ่งกลุ่มออกเป็นรถกลุ่ม ไฮบริดนะครับ รถ กลุ่ม ไฮลักซ์แล้วก็ฟอร์จูเนอร์และก็รถกลุ่ม GR Sport นะครับ พร้อมกับแคมเปญพิเศษทางการเงิน แล้วก็เงื่อนไขต่างๆ ที่จะให้คุณผู้ชมได้มีโอกาส ออกรถโตโยต้าได้ง่ายขึ้นครับ
ตามพวกเราไปเลยครับคุณผู้ชมครับ
เราเริ่มกันที่รุ่น GR Corolla ซึ่งเป็นรถสปอร์ตแฮชแบ็ก 5 ประตูที่ผ่านการปรับปรุงใหม่ทั้งด้านดีไซน์และสมรรถนะเร้าใจยิ่งขึ้นด้วยกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ เป็นรถเครื่องยนต์ 1,600 ซีซีแบบ 3 สูบ 300 แรงม้า 400 นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ GR4 ในราคา 4,199,000 บาท
ตอนนี้ก็เป็น อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่มาจัดแสดงนะครับ นอกจากนั้นทุกคนก็รู้จักรถคันนี้ดีอยู่แล้ว แต่ที่อยากให้ดูก็คือโปรโมชั่นสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ 1.65% เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็มี โปรโมชั่นอื่นๆเข้ามาเติมด้วยนะครับ โปรแกรมช่วยผ่อนอีก 2,000 บาทนะครับ
แต่ถ้ามีเงิน Corolla Altis คันนี้มีราคาอยู่ที่ 1,129,000
มีเงินก็ไม่ต้องจ่ายหมดนะชายนะผ่อนได้เลือกใช้ โปรแกรมทางการเงินที่เขาจัดไปให้ได้ด้วยนะครับ ไปทางด้านโน้นนะครับ ทางด้านโน้น อันนี้คือ ยาริสนะครับยาริสก็คือ เป็นรถแฮชแบ็ก5ประตูเหมือนกันนะครับ อันนี้เครื่อง 1,200 ซีซีนะครับ
นี่ตอนนี้เขาก็มีโปรแกรมดอกเบี้ยพิเศษ
โอ้อันนี้เด็ดกว่าเมื่อกี้ยังนะชาย
0%
นะครับ ดอกเบี้ย 0% นะครับ แล้วมี
ผ่อนเริ่มต้น 5,000
ผ่อนเริ่มต้นอีก 5,433 บาทนะครับ
ถ้ามีเงินสด
คันนี้ราคาเท่าไหร่เนี่ย
699,000 บาทเท่านั้นเอง
โอ้โห ราคาดีมากนะครับ รถ โตโยต้า ยาริสนะครับ ซึ่งเพียงพอกับการใช้งานนะครับนะฮะขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะชายนะฮะ
ต่อมารุ่นต่อมาก็เป็นยาริสเอทีฟรุ่น4ประตูสีใหม่พี่โยงนี่เพิ่งเปิดตัวไปหมาดๆราคาเงินสดก็
สีใหม่นะครับ
699,000 บาทเท่านั้นเอง
นะครับ โปรแกรมทางการเงินก็คล้ายกัน นะครับโตโยต้าเขาจัดดอกเบี้ย
ดอกเบี้ย 0%
0% ให้นะครับ อันนี้คือศักยภาพของ โตโยต้า Leasing นะครับมาดูทางด้านรถอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นรถกลุ่มอยู่ในจัดอยู่ในกลุ่ม Fortuner นะครับ ซึ่งเป็นรถรุ่น Leader ใช่ไหมชาย
เป็นรุ่นลีดเดอร์
Leader
ตอนนี้มีราคา 1,239,000 เท่านั้นเอง
ครับที่
เป็นรุ่นลีดเดอร์
สำคัญนะครับเป็น Fortuner รุ่น Leader ก็ยังมีโปรแกรมทางการเงินให้ใช้ได้อีกนะครับ ก็คืออันเนี้ยดอกเบี้ย 0.89% เท่านั้นเองนะครับ ผ่อนเริ่มต้นก็ 9,884 บาทนะครับ ซึ่งทำให้เราเนี่ยมีโอกาสในการที่จะออกรถ ได้ง่ายขึ้นนะครับ
นี่ก็เป็น Hilux Revo อีกรุ่นหนึ่ง
เป็นกลุ่ม Hilux Revo นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็น ตัวแต่งนะชาย
นี่เป็นตัวแต่งเป็น แต่งพิเศษด้วย
เป็นล้อพิเศษ
เป็นรุ่น 4 ประตู
ราคา 822,000 บาทเองชายนะครับ ถ้ากล้องไปดูข้างบนก็จะเห็นว่า อัตราดอกเบี้ยเขา 0.55% เท่านั้นเองผ่อนเริ่มต้นก็ 7,417 บาทนะเราไปดูทางด้านนี้ชายเป็นรถ เพื่อการพาณิชย์ทำมาหากินนะครับ อันนี้ Hilux Champ นะครับ ซึ่ง โด่งดังมาในช่วงปีที่ผ่านมานะครับ Hilux Champ ทำอะไรได้บ้าง นะครับ แต่งหล่อก็ได้ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ได้หลากหลายนะครับ นอกจากนั้นยังสามารถไปปรับแต่งให้เป็นรถเพื่อการแคมปิ้งได้ ตกแต่งเพื่อเป็นรถ ในเชิงพาณิชย์ได้นะครับ เป็นรถ food truck ได้นะครับ เป็นรถห้องน้ำได้นะครับ แล้วแต่คุณจะไปแต่งว่าให้อยากให้เขาเป็นอะไรนะครับ
Hilux Champ มีค่าตัวอยู่ที่ 597,000 เท่านั้นเอง มาถึงอีกรุ่นหนึ่งของ Hilux Champ นี่เป็นรุ่นที่ถูกพัฒนามาเป็นรถบ้านครับคุณผู้ชม ในราคา 577,000 บาท แต่ว่า คันนี้ที่เห็นอยู่นี่ก็ถูกปรับแต่งเป็นรถบ้าน ก็ดูสวยงาม
นะครับจะเห็นว่ามีคนสนใจเยอะนะครับชายนะมาดูเป็น ต้นแบบแนวคิดนะครับเป็นการจุดประกายไอเดียว่ารถลักษณะรถบ้านเป็นแบบนี้นะครับ
ครับ
อันนี้นะฮะข้างในสามารถปรับแต่งได้นะครับนะมีห้องน้ำ นะฮะ มีโต๊ะทำงาน
นี่เป็นรถบ้านเลย
นะครับ นะฮะ
นี่ถูก จัดแต่งมาเป็นรถบ้าน
ครับ
หรูหราทีเดียว
นะฮะเป็นที่ทำงานได้ ปรับแต่งให้เป็นที่นอนได้นะครับ
รุ่นต่อมาก็เป็น Hilux Champ เช่นเดียวกัน รุ่นนี้ก็ดัดแปลงมาเป็นรถเพื่อค้าขาย
นะฮะเป็นรถเชิงพาณิชย์จริงๆนะครับ
เป็นรถทำเงิน
เป็นรถสำหรับธุรกิจสตาร์ทอัพนะฮะตอนนี้ที่เขาจะจัด ดูเนี่ยเป็นรถที่มาขายป๊อปคอร์นนะครับป๊อปคอร์นเฉพาะตัวรถเนี่ยราคา 577,000 บาทนะครับ
รุ่นหนึ่งที่ อยู่ในบูธโตโยต้าที่ได้รับความสนใจก็เป็นโตโยต้าเวลอส เป็นรถยนต์นำเข้าจากประเทศอินโดนีเซียครับคุณผู้ชม
ครับเป็นรถกลุ่ม
ในราคา 875,000 บาท ณวันนี้ก็มีโปรโมชั่นก็คือดอกเบี้ย 0% มีโปรแกรมช่วยผ่อน 4,000 บาทต่อเดือน
มาดูทางด้านนี้ครับชาย คนค่อนข้างจะหนาตาหน่อยครับ เป็น ยาริสครอสนะครับ เป็น เครื่อง 1,500 ซีซีนะครับ เป็นรถยนต์ไฮบริดนะครับ ขนาดกระทัดรัดนะครับ ที่ได้รับความนิยม เป็นรถที่มียอดขายดีนะครับ เคียงบ่าเคียงไหล่กับ Corolla Cross นะครับ HEV นะครับ เป็นรถไฮบริดนะครับ ขนาดกระทัดรัดพอดีมากนะครับ ตอนนี้นะครับ จะเห็นว่า มี คุณลูกค้าให้ความสนใจ มากเป็นพิเศษนะครับเนี่ยยืนก็ประมาณ 10 กว่าคนนะครับ ที่รอเข้าไปสัมผัสนะครับ เพื่อที่จะเป็นข้อมูลในการ ตัดสินใจนะ Corolla Cross นะครับทางด้านโน้นนะครับ ตรงนี้เป็นสีใหม่นะครับนะฮะเป็นสีเทาก็ เครื่องยนต์ก็ 1,800 ซีซีนะครับ ราคาก็สมเหตุผลนะครับ เข้าถึงง่าย 1,204,000 บาทเท่านั้นเองเป็นรถยนต์ไฮบริดเหมือนกัน ขนาดก็ใหญ่กว่า ยาริสครอสขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ผู้บริโภคจะเลือกไปใช้งานให้เหมาะสมกับการใช้งานของตัวเองและครอบครัวนะครับนะฮะสังเกตว่ารถกลุ่มนี้จะมีคนมาดูเยอะเป็นพิเศษนะครับ ไปทางด้านนู้นก็เป็นพวกกลุ่มปิกอัพนะครับ ก็มีรีโวนะครับ แล้วก็ไฮลักซ์แชมป์นะครับ ที่จะ ไปต่อยอดทางธุรกิจได้นะครับ
ปีนี้เรานำรถเนี่ยเมื่อกี้อย่างที่บอกนะทุกช่วงชีวิตของลูกค้าชาวไทยนะครับ เรามีรถยนต์ทั้งหมด 12 รุ่น 25 คัน มาจัดแสดงในบูธวันนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเรามาพร้อมกับแพ็กเกจสินเชื่อการเงินดอกเบี้ยพิเศษนะครับ ฟรีประกันภัยชั้น 1 นะครับ แล้วก็บริการหลากหลายครบวงจรตั้งแต่ Used Car T Connect TCFR Plus Toyota Sure Auction Express เรียกได้ว่า Value Chain ของเราทั้งหมดเนี่ยยกขบวนมาที่นี่ทั้งหมดเลยครับ
กิจกรรมพิเศษภายในบูธระหว่างงานมีอะไรบ้างคะ
ก็จริงๆต้องเรียนว่าผมว่าเอาที่รถก่อนแล้วกันนะครับคือวันนี้ถ้ามาเนี่ยท่านจะเจอทัพรถยนต์ไฮบริดนะครับซึ่งจะมี Camry ใหม่ นะครับแล้วก็ Altis ใหม่นะครับก็เรียนว่าดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ 0.89% นะครับแล้วก็มีฟรีประกันภัยชั้น 1 ด้วยนะครับหรือก็ทำให้ท่านสามารถที่ผ่อนเริ่มต้นได้เพียงประมาณ 7,900 บาทนะครับแล้วก็ รับประกันแบตเตอรี่ไฮบริด 10 ปีนะฮะและที่สำคัญก็คือถ้าเป็นโซนรถกระบะนะครับเราก็จะมี Hilux Series เรียกว่ามาครบ มีทั้งวันนี้มีรถป๊อปคอร์นมาโชว์ด้วย Hilux Champ นะครับแล้วก็มีรถที่เป็น work from anywhere work นะครับเป็นรถดัดแปลงจาก Hilux Champ แล้วก็ตัว Fortuner น้องใหม่ล่าสุด Fortuner Leader นะครับตัวนี้เป็นทางเลือกสำหรับคนที่ต้องการรถ PPV ในราคาที่จับต้องได้นะครับ ก็ ตัวพระเอกของเรานี่ที่เห็นบนเวทีนะครับ ก็ตัวแรงของเรานะครับ Toyota GR Corolla แล้วก็GR Yaris นะครับ ตัวนี้ Limited นะครับ ในโลกมีไม่กี่คัน ก็เมืองไทยได้มานิดหน่อยนะครับ ถ้าจะจองต้องรีบจองนะครับ ไปที่เว็บไซต์นะครับ แล้วก็รีบเข้าไปจองนะครับ มาก่อนก็ได้ก่อนนะครับ แล้วก็ ยังเหลืออะไรเหลือ ATIV นะครับ ATIV Nightshade ก็จะเป็นตัว Decorate ดีไซน์ใหม่ล่าสุดนะครับ ก็ ลองเรียนเชิญแล้วก็ลองมาดูได้ครับ แล้วก็บูธของเราในปีนี้เนี่ย มันจะนอกจากรถยนต์แล้วยังมีเรื่องของการแชร์ประสบการณ์จากนักแข่งนะครับ นักขับโดย Toyota Gazoo Racing Team Thailand นะครับ แล้วก็ Star Team ก็จะมานะครับปายปายโอริโอ น้องมีย่าพิชาทองเจือนะครับ ปังปอนอัครวุฒิก็อยากเจอน้องๆพวกนี้ก็มาได้นะครับ ก็แน่นอนฮะปีนี้แคมเปญต้องเรียกว่าพิเศษสุดน่าจะเคยได้ยินแคมเปญ Carnival นะครับ ว้าว 2 ต่อนะครับ ก็มูลค่าของรางวัลรวมทั้งหมด 231 ล้านนะครับ ว้าวแรกนี่ก็คือมาถึงมาสแกน QR code นะครับ สแกน QR code เนี่ย ลุ้นนะฮะรับส่วนลดสูงสุดถึง 50,000 บาท หรือส่วนลดดอกเบี้ยสูงสุดถึง 1.5% นะครับ ออกรถเสร็จมาลุ้นต่อว่าอาจจะได้ของรางวัลไม่ว่าจะเป็นทองคำแท่ง iPhone 16 หรือว่าCentral Shopping Voucher นะครับ ทั้งหมด 555 รางวัลนะครับ เรียกว่าดีล ทุกอย่างโปรโมชั่น แคมเปญแล้วก็ Lucky Draw มีหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากเรียนเชิญทุกท่านให้มาที่งานนะครับ โอกาสสุดท้ายก่อนจะปิด ที่ท้ายปีนะครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านมาที่งาน Thailand International Motor Expo 2024 ที่นี่นะครับ เมืองทองธานี Impact Challenger Hall นะครับ จนตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 10 ธันวาหรือ ไปที่ผู้แทนจำหน่ายทั่วประเทศของเราก็ได้ครับ
สวัสดีค่ะ
โตโยต้า ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติร่วมสู่บูธโตโยต้าในรอบนี้